สวัสดีครับผมเฮงกว่า Paisarn Technic วันนี้ก็จะมารีวิวจอ Android ตัวลูกกับรถนะครับ Honda Freed นะครับ Honda Freed นะครับซึ่งตัวนี้ครับเดิมลูกค้ามีจอมาแล้วครับแต่ว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นจอ Android ครับวันนี้จอ Android นี่สิบนิ้วเลยนะตัวนี้ครับไฟฉุกเฉินอยู่ในตำแหน่งเดิมเป๊ะครับแล้วก็หน้ากากครับชิ้นนี้ลงตัวเป๊ะเลยครับทุกอย่างลงตัวครับเปลี่ยนแค่ช่องสลับแค่ช่องแอร์อยู่ตรงนี้เองครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยครับกล้องมองหลังเนี่ยสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมเลยครับกล้องมองหลังนะครับชัดมากด้วยนะครับ โอ้โหชัดจริงๆมีเส้นระยะบอกให้เสร็จเลยนะครับตัวนี้ครับรุ่นนี้ไม่มี control พวงมาลัยนะครับเพราะว่าเออไม่มีนะครับตัวนี้ครับสามารถรองรับการเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเอ่อ บลูทูธครับบลูทูธเพลงบลูทูธโทรศัพท์นะครับบลูทูธเพลงได้บลูทูธโทรศัพท์ได้แล้วก็มีไมค์บลูทูธสำหรับผู้โทรศัพท์ด้วยครับครบเลยนะครับสมบูรณ์แบบเลยครับกับการเล่นเครื่องตัวนี้ครับรองรับการเล่นแอปต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นครับ ยู เอส บี นี่มีให้สองช่องเล่นนะครับไว้ในลิ้นชักตรงนี้นะครับแต่สวยเลยนะครับลิ้นชักนะครับ ฟังเพลงดูหนังก็ได้ครับแล้วก็แอปเอ่อมีระบบเสียงที่เป็น ดี เอส พี ด้วยครับแล้วก็ระบบการปรับเสียงต่างๆมีให้เลือกเยอะมากครับโอ้ระบบเสียงโคตรดีตัวนี้ครับเยี่ยมมากๆครับกับตัวนี้ครับรองรับกล้องสามหกศูนย์เนี่ยนะตัวนี้นะครับ ดิจิตอลทีวีครับเราโหลดให้ลูกค้านะครับชัดมากเลยนะครับเนี่ยชัดมากเลยครับแล้วช่องต่างๆนี่เยอะมากนะครับเนี่ยที่โหลดไว้ให้ครับเล่นเลือกช่องไหนก็ได้แบบไหนก็ได้นะครับมีทุกช่องให้เลือกเลยนะครับตัวนี้สมบูรณ์แบบมากๆนะครับรวมถึงกับการที่เราจะเล่นนะครับเออแอปครับที่เป็น
ใช่ไหมคะ ค่อนข้างดี
YouTube นะครับ โอ้ชัดมาก กับแบรนด์ของ Alpha ครับแปด core ตัวนี้ครับแรมสอง ROM สามสอง แปด core น่าใช้จริงๆครับตัวนี้รวมถึงครับกับ Google Map ที่มาเร็วมาแรงเช่นกันครับลูกค้ามาจากชลบุรีนะครับตัวนี้โอ้พิมพ์ครับสองชั่วโมงเออจะไปจะไปชลบุรีสองชั่วโมงสี่สิบนาทีครับแบ่งสองหน้าจอได้ครับตัวนี้นะครับ ครับในการที่เราจะเลือกเล่นนะครับ หรือจะเป็นแผนที่ก็ได้แบ่งต่อหน้าจอนี้เราเลือกได้นะครับว่าเราจะเลือกอะไรนะครับแบบนี้เลยนะครับเยี่ยมมากๆเลยครับท่านที่ใช้รถนะครับรถนะครับ Honda Freed อยากจะเปลี่ยนจอ Android ครับ Honda Freed ทุกรุ่นเลยครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นธรรมดาหรือตัวท็อปนะครับสามารถทักหาหวนได้ครับร้านไพศาลหนองแคมีจอ Android ให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ